โอเคครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะ อยู่กับผมโรบินฮูดนะครับ วันนี้ เอ้ย โทษทีนะ กินข้าวอยู่ วันนี้ผมจะมาเออสอนวิธีการสร้างห้อง T S สามนะครับ ขั้นแรก คุณก็มาคลิกที่นี้เลย อันไหนก็ได้ คลิกกันไป คลิกขวานะ ไอ้พวกห้องที่มันมีอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะคลิกไอ้ตรงช่องว่างก็ได้นะ คลิกขวา แล้วก็ไอเนี่ย เคลียร์ชนะอะไรนี่แหละนะฮะ name ก็คือชื่อของคุณนะ ตั้งไปเลยครับ password นะครับ ว่าจะเอาได้ จะเอาหรือว่าไม่เอานะครับ อืมจะเอาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใส่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ตรงนี้ก็จะมีลูกกุญแจล็อกไว้นะ อ่ะ รูปไอคอนตรงนี้นะครับ เนี่ย ดูนะห้องนะฮะ นี่ห้อง ก็คือรูปไอคอนนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ เวลาเปลี่ยน เนี่ยครับ คลิกอย่างนี้นะครับ คลิกไป แล้วก็อันนี้ไอคอนนะ อ่านถูกเปล่าวะ แล้วก็เป็นรูป เป็นรูปดาวก็ได้ อ่ะ รูป อันนี้ผมโหลดมาจากเว็บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาให้คลิปไว้ข้างล่างแล้วกันนะ เอาเป็นตัว V ก็ได้อะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ อันนี้ก็คืออธิบายตรงเนี้ย เนี่ย เข้ามาห้ามเขียนอย่างเงี้ย ผมเขียน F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  อืม มาดูในส่วนนี้ครับ อันนี้ให้ติ๊กมาเป็นในนี้นะครับ เป็นในนี้นะครับ แล้วก็ส่วนในพวกนี้ก็ปรับยังไม่เป็น <laughs> โอ้แล้วก็กดโอเคไหม
Channel created.
Channel edited.
อ่ะ ก็จะมีแล้ว อันหนึ่ง เห็นนะ จะมีลูกกุญแจ รูป V ที่ตั้งไว้ ชื่อห้อง พอเข้าไป
Channel switched.
ก็มีที่เราเขียนไว้ อืม แล้วก็ดีๆห้องซะ
You were kicked from the
Channel deleted. Channel.
โดนคลิกเลย โอเคนะ
Channel switched.
แล้วก็วิธีการสร้างห้อง
User joined your channel.
ฮัลโหล
อัดคลิปอยู่
มาแล้ว แอะแอะเข้า
ไปรอห้องก่อน ไปรอห้อง ไปรอในห้องก่อน
User left your channel.
ก็วิธีการสร้างแบบเป็นมาอยู่ตรงกลางเนี้ย มาอยู่ตรงกลางแบบสวยๆอ่ะ วิธีการสร้างนะครับ คลิกคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอันเนี้ยเคลียร์อะไร อย่าซูมไม่ดูกัน โอเค อืมมาถึงนะฮะ อืม ให้ข้างหน้าตรงเนี้ย เป็นตัว C นะครับ เขียนตัว C ลงไป ไม่ใช่สระแอนะ แล้วก็ข้างหน้าเนี้ยเราจะเขียนว่าอะไรอ่ะ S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  อันนี้มันจะติ๊กแค่อัตโนมัตินะ กดโอเคไปครับ
Channel created.
ก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ โอเค
Channel deleted.
อ่า แล้ววิธีการทำเส้นแบบนี้ก็เหมือนกัน คลิกขวา นี้ ใส่ตัว C ข้างหน้า ปั๊บ แล้วก็มานี้ แต่อันนี้เราไม่ต้องเขียนแบบเป็นยาวทืดอย่างนี้นะ มันจะก็มันก็จะได้แค่นี้นะครับ เขียนอะไรไป เป็นตัวเส้นแทนอะเส้นสามครั้งนะครับ สามครั้งพอ แล้วพอกดโอเคมาปุ๊บ
Channel created.
เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นระบบของมันอยู่แล้วนะ ถ้างั้นขอจบคลิปเท่านี้ครับขอบคุณครับ